สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักคราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะคะในสถานการณ์ความรัก เราจะมาเจาะความรักนะคะ ทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันอยู่ นะคะแล้วก็คนที่เป็นโสดเรามาดู ซิว่า ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรความรักนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะอย่าซีเรียสกับการดูเป็นแนวทางไป ส่วนการทำนายดวงทั่วไปงานเงินโชคลาภ นะก็ดูให้แล้วนะคะรวมทั้งรูปแบบของ12ราศีแล้วก็คนทั้ง7วัน นะเข้าไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างเนี่ย นะกดเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ ถ้าใครหาไม่เจอก็ถามมานะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้ นี้เรามาดูซิว่าความรักของชาวปีละกาในช่วงครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรบ้าง นะจริงๆแล้วชาวปีละกาเป็นคนมีเสน่ห์มากนะเรื่องความรักเนี่ย ดึงดูดใจเพศตรงกันข้ามมากบางทีทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายไอ้เพราะความมีเสน่ห์นี่แหละ นะ ชอบแต่งตัวดีส่วนใหญ่มันจะเปลืองไปกับการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่แหละนะคะชาวปีละกาเนี่ยแหละ นะคะแต่เป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็วนะเบื่อง่ายนะ อะไรไม่ได้ดังใจก็เบื่อเหมือนกันนะสำหรับชาวละกา โดยเฉพาะช่วงนี้รู้สึกว่า มีความคิดคุ้นคิดเกี่ยวกับความรักเนี่ยมีความวุ่นวายใจมากไม่รู้จะเอาอย่างไรดีกับความรัก นะไม่รู้จะเลือกทางไหนดี นะไม่รู้จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาไม่รู้จะเลือกคนนี้หรือเลือกคนนั้น หรือตัดสินใจอยู่โสดคนเดียวดีไหมไม่ต้องมีใครสักคนดีไหม ยุ่งยากมากนะก็อยู่คนเดียวนี่แหละบางทีนั่งคิดทบทวนนะ มันได้อยู่ด้วยกันแล้วบางทีมันลำบากใจบางทีคบกันไปแล้วเนี่ย เป็นอย่างนั้น ไอ้ความขัดแย้งกับคนรักยิ่งช่วงนี้นะ ทะเลาะกันบ่อยมากเลยบอกได้เลยชาวละกาเนี่ยกับคนรักคนรักเองก็เถอะ นะบางทีทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง เหมือนกับเป็นปัญหารายวันก็ว่าได้นะชาวละกาช่วงนี้ความรักในความสัมพันธ์เหมือนกับจะตัดสินใจแล้วนะ เนี่ยจะเอายังไงฉันจะเลือกทางไหนดี ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือตัวคนเองก็ตามตอนนี้ นะคะมันเกิดปัญหาต้องมีสติให้มากๆอย่าวิ่งชนกับปัญหานะคะเพราะว่าอนาคตความรักเนี่ย มันไม่แน่นอนนะมันยังลมพัดลมเพมันหาจุดยืนยังไม่ได้นะ บางทีถึงขั้นลงไม้ลงมือนะต้องควบคุมอารมณ์นะคะถ้าแรงก็ต้องถอยถ้ายังรักกันอยู่ถ้าอยากประคับประคองครอบครัวไป นะคะก็ต้อง นะ ขอให้มีสติในการตัดสินใจบางท่านนะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่มันผิดพลาดไปเกี่ยวข้องกับความรักคนรัก คนที่มีครอบครัวเนี่ยเป็นความรักที่ผิดเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่พลาดพลั้งไปก็ตามบางท่านนี่มีบุตรนะ พลาดพลั้งมีบุตรขึ้นมาเนี่ย นะคะ เพราะในอนาคตต้องมีสติให้มากๆนะ ถ้ายังรักกันอยู่ก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลโดยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่นะบอกได้เลย นะคะสำหรับชาวละกาในเรื่องความรักครึ่งปีหลังเนี่ย นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยทะเลาะกันรายวันเลยจุกจิกบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องหงุมหงิม นะโดยเฉพาะคนที่มีแฟนไกลเนี่ยแล้วก็เป็นมีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบในช่วงนี้จะมีปัญหาหน่อยโดยเฉพาะละกาด้วยกันแล้วก็ละการาศีกันเนี่ย นะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มีสตินะคะบางท่านนี่ถึงฟ้องร้องถึงความผิดความถูกเลยนะเนี่ย หรือมีความรักที่มันผิดพลาดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เกิดปัญหาขึ้น นะบางทีฟ้องร้องเกี่ยวกับการรับผิดชอบบุตรหรือว่าดูแลบุตรเนี่ย นะ เพราะนั้นขอให้มีสติเพราะว่าในอนาคตมันยังเป็นลมพัดลมเพหรือถึงขั้นแบบรุนแรงอะนะคะในบางท่านมันดีหน่อยก็คือคนรักอาจจะปงๆอะปล่อยวางเอาไงก็ได้ออกไปถือศีลออกบวชก็มีนะในบางคู่ที่มีครอบครัวเนี่ย มันเลยทำให้เหมือนกับไม่ค่อยโรแมนติกหรือ เป็นการนิ่งเงียบอะในบางคู่ที่ดีหน่อยนะมันก็เป็นลักษณะแบบเนี้ย แต่คนที่ยังมีปัญหาละหองละแหงเรื่องความผิดความถูกหรือฟ้องร้องความรับผิดชอบเนี่ยหรืออยู่ได้ก็เพราะบุตรเนี่ยพระก็ประคองไป แต่ก็เหมือนกับว่ายัง ไม่ได้ดีนะความสัมพันธ์ยังคิดจะต้องเลือกเส้นทางแล้วหรืออยู่คนเดียวดีอยู่เป็นคนเดียวนี่แหละ ความรับผิดชอบฉันดูแลได้ครอบครัว ประมาณนั้นนะจะไปไหนก็ไปเนี่ยบางท่านอ่ะนะตอนนี้มันเป็นลักษณะแบบนั้น นะ เพราะฉะนั้นขอให้มีสตินะถ้ายังรักครอบครัวหรือยัง มีสิ่งที่ดีๆต่อกันอยู่นะคะ นึกถึงสิ่งที่ดีๆที่มีต่อกันอยู่นะคะมัน สิ่งร้ายๆมันจะเบาๆหรือคุยกันหรือข้อตกลงกันถึงแม้ว่าจะไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องเลือกเส้นทาง ก็ต้องมาคุยกันแบบโดยสันติก็คือมานั่งคุยกันดีๆเนี่ยแหละนะ จะเอายังไงเนี่ยมันในอนาคตเนี่ยมันต้องคุยกันนะคะถึงจะลงตัวกันได้เพราะว่ามันอย่าไปใช้ความรุนแรงนะคะอย่าไปวิ่งลุยกับปัญหาอย่าทำอะไรที่มันขาดสตินะครับครอบครัวอย่างน้อยก็ยังมีบุตรหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่ หลักทรัพย์ต่างๆหรือธุรกิจการงานนะคะ ความสัมพันธ์ถือว่ายังไม่ดีนะเนี่ยอยากเลือกแล้วนะจะเอาไงเนี่ย จะอยู่หรือจะไปเนี่ยจะเลือก จะหย่าหรือจะอยู่เนี่ยหรืออยู่กันก็มีแต่ปัญหาเนี่ยอยู่กันก็ทะเลาะรายวันนะมีเรื่องที่ต้องมาคุยแบบขัดแย้งกันตลอดเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ กับการใช้ชีวิตคู่ของคนมีครอบครัวเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้มีสตินะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่คบกันเนี่ยคบกันนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีต่อกันอยู่นะแต่ว่าในภาวะช่วงนี้นะ มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมเข้ามาคนรักก็รู้สึกว่าอารมณ์หงุดหงิดช่วงนี้ชวนทะเลาะอยู่เรื่อยไม่มีเหตุมีผล นะ นั้นมีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญ บางท่านเนี่ยเกิดมีบุตรพลาดพลั้งขึ้นมายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่าจะเอายังไงกับชีวิตคิดทบทวนเนี่ยขัดแย้งกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา คิดอย่างไรดีหาคำตอบให้กับตัวเองก็อยากมี นะมีความสุขในครอบครัวอยากมีอะไรที่มันมั่นคงนะ วุ่นวายใจเหลือเกินกับชีวิตคู่นะคนที่คบกันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจลูกที่เกิดขึ้นบางท่านนะ ถ้าเขาเกิดขึ้นมาแล้วเราจะต้องรับผิดชอบเราต้องดูแล นะได้ความสัมพันธ์มันยังแย่อยู่นะเพราะว่าคนรักไม่มีเหตุมีผลมีแต่ชวนทะเลาะหงุดหงิดจะเอายังไงหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ จะอยู่หรือจะไปเนี่ยนะแล้วมันมีความรักที่มันเหมือนกับว่า มันวุ่นวายในเรื่องของความรักมันมีคนที่มีครอบครัวมาเกี่ยวข้องหรือมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะสำหรับคนที่คบกันเนี่ย มันเลยทำให้การตัดสินใจนะแล้วก็มันเกิดพลาดพลั้งมีบุตรเนี่ยในการคุยกันจะตัดสินใจยังไงนี่นะคะ ตะกี้เบรกนะคะ ในความสัมพันธ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหาในลักษณะของการตัดสินใจนะมีเรื่องไม่พอใจหรือขัดแย้งกัน ส่วนหนึ่งก็คือด้วยคนรักที่ไม่ค่อยโรแมนติกรู้สึกมัน นะความรักของชาวละกาที่คบกันเนี่ย นะ ถือว่าได้ตัดสินใจที่จะชอบที่จะคบกันเนี่ย ไม่ยอมปล่อยง่ายๆนะบอกได้เลยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าไม่ยอมปล่อยง่ายๆถึงแม้จะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นความรักเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับ ชาวละกาคนที่คบกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอนาคตต้องค่อยๆคุยกันนะยังไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะ มีสติ นะหรือมีเวลามีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญให้ความรักมัน นะหาทางออกที่ดีต่อกันได้นะในบางท่านเนี่ยในเรื่องของบุตรเกิดขึ้นนี่ด้วยสำคัญที่สุดนะคะ หรือเป็น มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนี่แน่นอนนะในช่วงนี้ ขอให้มีสตินะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้าง สำหรับคนโสดเนี่ย บางทีนะคนโสดเนี่ยก็เหงาๆนะมีเรื่องคิดเรื่องความรักเยอะแยะมากมาย นะบางทียังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมีคนรักหรือว่าจะ อยู่คนเดียวอยู่สันโดษอยู่คนเดียวดีไหมยังตัดสินใจอยู่มันก็มีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเนี่ย นะยังไม่แน่นอนนะยังไม่ได้ชอบหรอกอย่าเพิ่งไปคิดมากคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ชอบอะไรเราหรอก บางท่านเนี่ยอาจจะนิสัยเด็กๆนะไม่โต นะพูดจาเหมือนกับ ทำเล่นๆกับชาวละกานะแต่ชาวละกาเนี่ยเป็นเรื่องรักนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ขอให้เรียนรู้ขอให้ศึกษาดูกันไปเรื่อยๆก่อน ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะความสัมพันธ์คนโสดเนี่ย เพราะว่า ถือว่าตัวเองมีดีนะชาวละกาที่โสดเนี่ยก็ไม่ยอมอะไรง่ายๆเหมือนกันก็คือ จะต้องดูให้มันชัดเจนกลัวมากกับการที่เป็นมือที่3ส่วนหนึ่ง นะคะ ในอนาคตถือว่ายังไม่แน่นอนนะสำหรับคนโสดเข้ามาเนี่ย นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งชาวละกาก็ยังเหมือนกับยังไม่ได้เปิดใจอยากจะคุยกับใครจริงๆจังๆอ่ะ นะยังมีเรื่องที่ต้องคิด หลายๆอย่างกับอดีตที่ผ่านมานะยังคุ้นคิดกับอดีตที่ผ่านมานะ มันมีเรื่องเศร้าๆในใจอยู่แต่ว่าตัวเองก็เหมือนกับว่า นะอยากจะให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งที่จะเปิดใจคุยกับใครสักคน แต่จะต้องดูให้มัน แบบ คือไม่ให้มันมีเขาเรียกว่ายังไงอะ ข้อผิดพลาดเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะคะก็ดูไปเรื่อยๆขอเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆจะไม่รีบร้อนนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับปีละกานี้ก็ขอสรุปให้กับชาวละกาสักนิดหนึ่งนะสรุปนะ ช่วงนี้ชาวละกาบอกได้เลยมี รู้สึกยังวุ่นวายในความรู้สึกนะ คิดทบทวนเรื่องความรักจะเอาอย่างไรดีจะเลือกเส้นทางไหนดี นะคะ จะตัดสินใจอย่างไงดีจะอยู่เป็นโสดจะอยู่คนเดียวหรือว่าจะตัดสินใจ จบหยุดเลิกนะหรือว่าจะมาคุยกัน นะในความสัมพันธ์นี่ยังไม่ดีเท่าที่ควร นะ คนรักก็ยิ่งเหมือนกับว่าชอบชวนทะเลาะอยู่เรื่อยขัดแย้งนะ โดยเฉพาะบางท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องข้อตกลงเรื่องบุตรหรือมีบุตรเกิดขึ้นเนี่ย นะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนี่ทะเลาะกันรายวันเลยนะเรื่องจุกจิกงุ้มงิ้ม หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจความผิดความถูกหรืออาจจะ ฟ้องร้องนะแต่ก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ บางท่านอาจจะมีภาระผูกพันเรื่องหลักทรัพย์เรื่องกิจการเรื่องอะไรอยู่มันเลยทำให้ยังต้องตัดสินใจยังไม่แน่นอนนะแต่ที่แน่ๆขอให้ชาวละกาต้องมีสตินะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในช่วงนี้มันรู้สึกว่าจะวุ่นวายหน่อยในเรื่องของความรัก นะคะ นะหรือมีความรักที่ผิดพลาดเข้ามาทำให้เกิดการเลือกเส้นทาง นะเกิดการตัดสินใจช่วงนี้ คนรักก็ยิ่งไม่ค่อยจะ โรแมนติกเท่าไหร่ นะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆผิดไปหมดอะไรประมาณนี้คนโสดก็ระมัดระวังตัวเองมากปิดกั้นตัวเอง ถึงคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้นั่นเท่าไหร่หรอก นะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะเพราะนั้นมันอยู่ในช่วงระหว่างการคิดทบทวนจะทำอย่างไรดีจะเลือกเส้นทางไหนดี จริงๆชาวละกานี่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะดึงดูดเพศตรงกันข้ามดีมาก บางทีมันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายได้ในเรื่องของความรักของการตัดสินใจนี่แหละ เนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงคิดหาคำตอบให้ตัวเอง นะสับสนวุ่นวายใจในชีวิตคู่ นะคะ ก็ขอให้มีสตินะคะในการที่จะคิดทำอะไรหรือมีโอกาสก็ไปทำบุญหรือชวนกันไปทำบุญก็ดีนะคะ ชีวิตมันจะได้ ปัญหามันจะได้น้อยลงนะคะถ้าสบายใจอะไรหลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับนักษัตรปีละกาในเรื่องความรักของช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะชอบว่ายังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ